โอเค สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนนท์ Zainon_K เช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Dota ทู นะครับผม อ่า วันนี้นะครับผม เราจะมาเอ่อรีวิวกล่องใหม่กันนะผม นั่นคือกล่อง Immortal Treasure สอง นั่นเอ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 งนะครับผม จากสมุด ที ไอ เล่มของปีนี้เนาะ ที ไอ หก หรือเปล่า จำถูกจำผิด นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ นะ วันนี้จะมารีวิวกันนะ ส่วนตัวผมก็ได้มากล่องเดียวนะ นี่อีกหกเวล อีกหกเลเวลถึงจะได้อีกหนึ่งกล่องนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลเอ่อเก้าสิบสองนะครับผม เก้าสิบสอง ได้กล่อง ได้กล่องเดียวเองอ่ะ อืม กล่องสองกล่องเดียวนะครับผม ได้ก็ต้องเติมแหละครับ เติมกว่าจะได้ถึงระดับนู่นแหละครับ ถึงจะได้หกกล่องนะ ในนี้มีกี่อันเลย ในนี้มีกี่อัน เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะ นี่มีหนึ่ง สอง สาม หก มีหกชิ้นนะครับผม มีหกชิ้นนะ สำหรับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูตรงนี้ เราคนที่อยากจะได้หกชิ้นนี่ต้องเวลเท่าไหร่เนี่ย ต้องเวลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ อันนี้ก็กล่อง Immortal Treasure สอง อ่ะ เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด ได้กล่องหนึ่ง เป็นสองกล่องละ อันนี้กล่องสอง ร้อยสิบสาม ก็ได้กล่องหนึ่งนะครับผม ร้อยสิบสาม ได้กล่องหนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด ก็ได้กล่องหนึ่งนะ ร้อยยี่สิบแปด ร้อยสี่สิบ ก็ได้กล่องหนึ่ง เหลือเป็นกี่กล่องละ เป็นสาม เป็นห้า ร้อยยี่ ร้อยสี่สิบ โอเค จะสุดที่ประมาณ ร้อยห้าสิบสอง นะครับผม ถ้าใครที่อยากได้หกกล่องนะ ถ้าผมนับไม่ผิดนะ เลเวล ร้อยห้าสิบสอง นะครับผม ใครที่อยากได้ก็เติมซื้อเลเวลกันเอานะครับผม หรือจะนะไปฟาร์ม quest อะไรก็ได้ แต่ผมว่ายากอะถ้าจะเล่นสายฟรีถึง ร้อยห้าสิบ คงต้องใช้เวลากันพอสมควรนะครับผม ส่วนตัวผมนี่เพิ่งได้มากล่องเดียวนะครับผม ซื้อ Battle Pass ตอนเลเวล ห้าสิบ นะของผม แล้วก็ทำ quest มาเรื่อยๆ ก็จนถึงเวลเนี่ยนะครับ เก้าสิบสอง อีกหกเวลก็จะได้อีกกล่องหนึ่ง แต่วันนี้จะมารีวิวก่อนละกันนะครับผม เพราะมันเพิ่งมาเมื่อไม่ เมื่อไม่นานประมาณไม่รู้สิ มันเพิ่งมาเมื่อเมื่อกี้นี่เลยมั้ง มันมี patch อัปเดตมาผมก็เข้ามาดูเลยนะ โอเคนะผมมีหกชิ้นเนาะ มีธรรมดาก็คือเปิดได้แน่นอนหกชิ้น แล้วก็มี rare very rare แล้วก็ ultra rare นะครับผม ก็คือหายาก หาโคตรยาก หาโคตรพ่อโคตรแม่ยากนั่นเองนะครับผม โอเคเราอย่าเพิ่งไปพูดถึงไอ้พวกของหายาก เรามาดูของธรรมดาก่อน นี่นะครับผมเป็น Immortal ของ Windranger นะผม เป็นธนูนั่นเองนะ สวยมากอันนี้ผมว่าผมชอบนะ เพราะเอ่อ Windranger นี่ผมหาธนูที่เข้ากับนางแบบเขียวๆแบบเนี้ยมานานแล้วนะ หามานานมากนะ ในที่สุดก็มีมาสักที โอ้สวยมากๆนะครับ ผมถือว่าถูกใจชิ้นนี้เลยทีเดียว แล้วก็เปลี่ยน เอฟเฟกต์ skill แล้วก็ไอคอน skill Power Shot นั่นเองนะครับผม ก็คือ skill ที่ยิงแล้วก็เป็นธนูระยะยาวๆครับผม อ่ะ เดี๋ยวจะไม่เห็นภาพ เรามาพิสูจน์กันเลยนะครับผม มาสิจ๊ะ ใน Windranger ของเรา โอ เค
Wind Ranger at your service.
ให้โหลดกันสักเล็กน้อยถึงปานกลาง
Prepare for battle.
โอเค เพิ่มเลเวลเลยนะ โอ้โห
Already moving.
อลังการมากครับ อือหือ เป็นเหมือนเหยี่ยวครับ
On my way.
เป็นเหมือนเหยี่ยวนะ อ่ะ ลองยิงเร็วๆยิงแบบตอนเนี้ย โอ้โห สวยมากเลยผมว่าเป็น Immortal ที่ นะ ผมอยากได้ชิ้นนี้เหมือนกันนะ ขออภัยด้วยครับ ถ้ามันฟังดูแบบ อ่า ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ เพราะผมก็เข้ามาก็รีวิวเลยเช่นกันนะ
On it.
ก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะที่ได้เห็นกล่องใหม่มาในเช้านี้นะ สวยมากนะครับผมเห็น ระยะ power shot ทำให้เห็นระยะ
On it.
power shot ชัดเจน แล้วก็แสงสีนี่สุดยอด
As the arrow flies.
สุดยอดเลยนะ เอฟเฟกต์ของ skill แล้วก็คันธนูก็ถือว่าทำมาได้โอเคเลยนะครับผม อยู่ในธีมที่เหมือนนกเหยี่ยวอินทรีนะ ก็ถือว่าสวยนะผม แต่ผมไม่ค่อยชอบไอ้ตรงหัวนกนี้เท่าไหร่ มันดูไม่สมดุลยังไงไม่รู้ แต่ก็ถือว่าสวยครับนะสำหรับคนที่ชอบ โหมีกลางออกได้ด้วยอ๋อสำหรับโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะชิ้นนี้ผมอยากได้นะผม เพราะผมก็ค่อนข้างชอบเล่น Windranger พอสมควรนะ ถึง จะไม่ได้เก่งเท่าไหร่ก็เถอะ
I gust onward.
โอเค ชิ้นแรกผ่านไป ของ Windranger ผ่านไปนะผม ต่อไปเป็นของ Undying นะครับผม มาช่วงนี้ก็ของพี่แกก็เริ่มมาเรื่อยๆนะครับผม
Could you?
เป็นมือนะครับ มือขวาของ Undying นะครับผม เปลี่ยนไอคอนกับ skill Decade นะครับผม ก็คือ skill ที่ตบ Strength หรือดูด Strength นั่นเองนะ เนี่ย skill แรกเนี่ยครับ skill นี้ โอ้เอฟเฟกต์สวยขึ้นมากๆเลย ดูแบบ ดูแบบ อื้อหือ คือแบบซอมบี้อะครับ คือแบบซอมบี้จริงๆอะ อ่ะ ลอง ลองเอาฮีโร่มาอยู่ในระยะจะเป็นยังไง โอ้ระยะการดูดเนี่ยแสดงผลชัดเจนขึ้นนะ ผมค่อนข้างชอบตัวนี้นะ ผมก็ชอบ Undying นะ เป็น support ที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยที่ผมเล่น เป็นตัวป่วนเกมและคุม fight ได้อย่างดี ถ้าเกิดปักเจ้าเสา Tombstone นี่ดีๆ แล้วก็ skill Decade เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นด้วยบางทีนะ ผมว่าอันก่อนที่จะไม่ใส่ Immortal ชิ้นนี้นะ แต่พอใส่ไปเนี่ย เวลาเอ่อใช้แล้วมันดูดค่า Strength ของฮีโร่เนี่ย เห็นชัดเจนผมว่าชอบอะชิ้นนี้ สวยด้วย เข้ากับ Undying ด้วยนะครับ เข้ากับ Undying แล้วก็เซตใหม่ของ Undying ด้วยแม่ ใส่กันนี่เท่ระเบิดเลยนะ ชิ้นนี้ก็ถือว่าสวยงามอยากได้อีกชิ้นนะ จริงก็แทบจะอยากได้หมดทุกชิ้นอะ <laughs> โอเค ต่อไปเป็นของริกิมารูนะผม เป็นเอ่ออยู่ที่ข้างหลังอะ เป็นเหมือนผ้าคลุมข้างหลังอะ เออเนี่ยชิ้นเนี้ยครับ เป็นดาบไขว้ สวยอะ ถือว่าทำแบบน่ารักน่ารักเข้ากับริกิมากเลยอะ ตอนวิ่งก็มีเอฟเฟกต์แสงนะครับผม เนี่ยเป็นวิ่ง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 นะครับ ริกิเลยดูกลายเป็นตัวน่ารักไปเลยนะ จากที่ Dota หนึ่งนี่เป็นแบบนักฆ่าที่แบบดูเถื่อนอะแต่พอมาอยู่ใน Dota ทู นี่น่ารักมาก เปลี่ยน skill สองนะผมก็คือ skill นี้ Blink Strike นั่นเองนะครับผมเนี่ย เห็นเอฟเฟกต์ชัดเจนนะ smoke screen ไม่เปลี่ยน การโจมตีปกติก็ไม่เปลี่ยนนะ สวยงามอ่ะ แต่บางทีมันก็เป็นข้อเสียนะ การที่ blink เข้าไปแล้วมันเป็นแสงขนาดนี้ก็คืออีกฝ่ายเขาจะรู้ตัวนะครับ ถ้าเห็นแสงขนาดนี้ แต่ถ้าในแง่ความสวยงามและความเท่แล้วก็ผม ผมให้ผมให้เลยชิ้นนี้ สวยงามแล้วก็น่ารัก แล้วก็ดูขึงขังในสไตล์ลิกิดีนะ แต่ถ้าในแง่ใช้งานจริงผมว่ามันอาจจะทำให้เขาเตะตาไปหน่อย ก็คงต้องนะแลกกันกับความสวยงามนั่นแหละครับ โอเค ต่อไปเป็นชิ้นที่สี่นะ เป็นของ Morphling Fling Fling อ่า มาแล้วนะครับผม มันเป็นอ่า <laughs> นั่นครบเซตผมมันมาด้วยนะ เซตมันจะมาพร้อมแบบอ่าตรงนี้ชิ้นนี้เป็นส่วนหัวนะผมนี่ เฉพาะส่วนหัวสีเขียวตรงนี้นะ อันตรงมือนี้ไม่เกี่ยวนะ เป็น Immortal ชิ้นเก่าที่มันอยู่ในเซตของผมมันเข้ามาด้วย แล้วก็เจ้าหลังน้ำแข็งนี่ก็เช่นกัน เป็นแค่ส่วนหัวนะครับนี่ตรงนี้ที่เป็น มันเหมือนอะไรอ่ะ มันเหมือนเอเลี่ยนก็ไม่ใช่ เป็นกิ้งก่าปะใช่ มันเหมือนกิ้งก่านะผมว่าตรงนี้ แต่ผมว่ามัน โอเคอ่ะ มันเข้ากับ เข้ากับแขน Immortal สีเขียวนี้พอดีเลยนะครับ เปลี่ยน skill ก็คือ skill นี้ skill ที่สองนี่เป็น skill ของเปลี่ยน Immortal ที่ติดแขนของผมอันเก่านะ ส่วน skill ที่เปลี่ยนของ Immortal ชิ้นนี้ที่อยู่ตรงหัวก็คือ เนี่ยครับ เจ้า skill Wave เนี่ยครับ เปลี่ยน สวยอ่ะ สวยอยู่นะ เอฟเฟกต์ดูอลังการเวอร์วังดีอ่ะ โหสวย เป็นคือมันเข้ากับ Morphling อะมันพยายามอ่าพยายามทำไมเสียงทำไมเสียงเป็นแบบนั้นทำไมต้องเนิร์ดคือแบบว่ามันพยายามจะเปลี่ยนให้ Morphling เนี่ย มีสีเขียวเข้ามานะ ตั้งแต่ Immortal ชิ้นนี้ที่เป็น Ethereal Blade แล้วนะครับผม ที่ติดอยู่ที่แขน คราวนี้ก็มาเพิ่มสีเขียวให้อีก ในการ wave นะ ในการ wave wave ในการ waveform ใช่ไหมอ่ะจำชื่อ skill ไม่ได้ waveform นะผม สวยนะ แต่ก็ยังว่าแหละ จังหวะนี้จังหวะอะไรเงี้ย มันก็ทำให้ skill เด่นขึ้นนะครับ ก็ ในใช้งานจริงก็อาจจะต้องระวังกันนิดนึง แต่ก็แลกมาด้วยความเท่นะ ก็เช่นเคยนะผมเหมือนกับลิกิ ชิ้นนี้ก็คงต้องแบบ แลกกับความเท่กันสักเล็กน้อย ส่วนหัวถือว่า อืม ก็โอเคนะครับ มัน ออกแนวแฟนตาซีแฟนตาซีขึ้นอ่ะ อืม Morphling ดูแบบแฟนตาซีแบบ ดูไปดูมาเหมือนปลาฉลามเลยเนาะ ใช่ใช่เหมือนปลาฉลามเลย ก็ถือว่าดีนะชิ้นนี้อยากได้ครับ อยากได้อยากได้ก็เห็นพูดอยากได้ทุกชิ้น <laughs> แต่หลักๆก็จะเป็นพวก Undyne ลิกิไม่ค่อยได้เล่นนะ ก็จะเป็น Morphling เป็นอะไรอย่างนี้ โอเค ดูชิ้นต่อไปแล้วละกันต่อไปเป็นของ Risk นะครับผม ตัวนี้ผมก็ชอบนะ Risk อ๋อมากับเซตของผมเลยนะ อ่าเจ้าของตัวลิสนี่มันเป็นชิ้นส่วนไหนอะเป็นชิ้นหลังปะ คือมันห้อยออกมาจากตรงนี้เป็นเจ้าโซ่แล้วก็เจ้าข้างหลังตรงนี้
Those who disturb my peace shall be left
เนี่ยครับเดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกเพื่อความชัดเจน
in pieces.
มันเป็นตรงนี้ครับตรงข้างบนตรงสร้อยที่มันห้อยลงมานะ น้ำแข็งตรงนี้นะ สร้อยน้ำแข็งของริส
A chill wind.
เปลี่ยน skill แรกครับ skill แรกก็คือ skill
Oh, that's cool.
Frost Blast นั่นเองนะครับผม โอ้
Adrift.
ดูแบบ รุนแรงอ่ะ
To battle!
ดูรุนแรงมากนะครับ
<laughs> Stay frosty!
เปลี่ยนแค่ Frost Blast นะ อ่า Chain Frost ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
Always.
ผมเป็นคนที่เล่น support เป็นซะส่วนใหญ่นะครับฉะนั้นผมจะชอบ item support แล้วก็วอร์ดมาก
Dead ahead.
โหดิสอันนี้ชอบชอบผมเป็นคนที่ชอบเล่นดิส ชอบดิสพอสมควรนะ
Agree.
เพราะมันสามารถตัดเลเวลอีกฝั่งได้ทีนี้ก็ถือว่าโอเคนะผม ในแง่เอฟเฟกต์แล้วก็
Quickly!
ก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะลิสก็ ก็ถือว่าเด่นก็เด่นไหมก็เด่นขึ้นมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้เด่นมากอะไรเท่า
Cold front coming.
มอร์ฟิงลิกิอะไรอย่างนี้นะพวกนั้นพวกนั้นมันเป็นพวกอ่า carry stealth kill อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็ต้องระวังตัวยิ่งลิกิเนี่ยก็ต้องแบบ
Dead man drifting.
stealth kill แต่เราเป็นลิสเราเป็น support ก็ไม่เป็นไรมากนะผมว่า
Not my
อีกอย่างเอฟเฟกต์มันก็ ก็ไม่ได้เออแบบว่ายังไงล่ะ
Your time above ground
คือเวลาใช้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะเพราะว่า
is
ก่อนที่จะมี Im เนี่ยมันก็เป็นเห็นเอฟเฟกต์น้ำแข็งข้างล่างนะแต่ก็ไม่เด่นเท่านี้ก็ชิ้นนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับลิสนะครับผม ก็ถือว่าอยากได้อยากได้อีกแล้ว โอเคต่อไปเป็น Earthshaker นะครับเป็นหมัด
Death
ที่ข้อมือนั่นเองนะ
again?
ที่ข้อมือนะครับผมนี่
My strength increases.
กับปั้น อือหือ มันไม่ค่อยเข้ากับ Earthshaker นะผมว่าแต่ก็ถือว่าสวยนะคือมันไม่ค่อยเข้าในธีมของ Earthshaker เนี่ยครับ ตอนใช้ Enchant Totem
Chant.
จะมีเอ่อ วงแหวนขึ้นเป็นเหมือนพวก นักมวยจีนอะไรเงี้ยนักมวยจีนแบบอ่าอะไรอะพวกหมัด เทพเจ้าดาวเหนือแบบลิกิมฮวงอันนั้นมันปามีดไม่ใช่เหรอ
Things up.
พวกแบบ อะไรอะพวกหมัดเมาอะไรเงี้ยพวกหมัดแบบวูจู้อะไรจีนๆอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันมีรอยขึ้นมาแบบ หมัดมังกรเพลิงอะไรเงี้ย
Chant.
แล้วก็แต่ผมชอบนะชอบ Immortal ชิ้นนี้ก็คือมันบอกระยะ Enchant Totem ชัดเจนนะ เพราะปกติ Enchant Totem มัน <laughs> มันไม่ค่อยบอกระยะนะครับว่ามันกว้างขนาดไหนหลายคน เขาเขาจะไม่รู้นะทั้งทีมเราทีมเขาแล้วก็ตัวผู้เล่นใหม่เอง แต่สำหรับคนที่เล่นบ่อยๆก็น่าจะรู้แล้วล่ะว่ามันระยะประมาณนี้นะเนี่ยระยะแบบเห็นชัดขึ้นนะครับ
Let's roll.
skill อื่นก็เหมือนเดิมนะ
Echo slam.
ถามว่าถึงความเด่น ถ้าถามว่าถึงความเด่นของชิ้นนี้ก็ถือว่าเด่นขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เด่นมากอะไร ไม่ได้เด่นมากอะไรเหมือนพวกมอร์ฟิงลิกิอะไรอย่างเงี้ย ตอนทุบเป็นแสง ตอน ตอนมา ตอนมาฟาดก็เป็นแสงสีฟ้านะโอ้ โอเคเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองออกอาร์คานี่ไม่ดูนะ ตอนโดดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ตอนโดดมาวุบสีฟ้า ชัดเจน ทุบหน้าหนึ่งที ทุบกันสนั่นลั่นเมืองแล้วคราวนี้ กระโดดมาทุบ ปั๊ม สนุกสนานกันเลยทีเดียว สำหรับเจ้า Earthshaker ชิ้นนี้นะ ถือว่า สวยสวยสวย โอเค ชิ้นนี้ก็อยากได้ อยากได้ทุกชิ้นเลยครับ <laughs> ต่อไปเป็นของมิราน่านะครับผม ผมไม่ค่อยได้เล่นนางเท่าไหร่นะ ผมไม่ค่อยได้เล่นนางเท่าไหร่นะ เป็นธนูของมิราน่านั่นเองนะครับ เนี่ยครับธนู อืม เป็นเหมือน เป็นเหมือนธนูเวทมนต์นะครับ ไม่ใช่ธนูแบบ ไม่ใช่ธนูแบบเป็นธนูแบบจริงจังแบบเน้นเท่ เป็นกล่องนี้เน้นแฟนตาซีน่ะ เออ ใช่ ในธีมแบบแฟนตาซีซะมากกว่า ส่วน skill ที่เปลี่ยนก็คือ Star Storm นะครับผม นี่ สวยมากนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ Star Storm ดูรุนแรงขึ้นเยอะ แต่ก่อน Star Storm นี่ดูก้องแก๊งมาก เป็นแบบนะ ดาวตกอะไรคันๆอะไรอย่างงี้ แต่คราวนี้ดูแบบ สุดยอด สุดยอดมาก นะครับ นี่ก็ skill เดียวนะ Star Storm เหมือนเดิม ไม่ว่าจะโดดจะอะไร จะยิง arrow ยังไงก็เหมือนเดิม ส่วนเอฟเฟกต์ความเท่นะครับ ความเท่ความเด่นนะความเท่ผมว่าก็โอเคนะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่เท่าไหร่ แต่ก็ดูแบบเทอะทะ อยู่นะ สำหรับสำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเทอะทะอยู่ แต่ก็ถือว่าสวยนะครับแฟนตาซีดี ส่วนความเด่นก็ ไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่ ไม่ได้เด่นมากสักเท่าไหร่ เพราะมันเป็นธีมสีม่วงนะ ส่วนแสงออร่าก็ค่อนข้างจะไม่ได้เยอะอะไรมาก เพราะมีแค่ที่สายธนูกับที่ตรงนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะชิ้นนี้ สำหรับ แฟนๆมิราน่าคงจะพอใจชอบกันเลยทีเดียวถูกใจกัน เพราะช่วงนี้ก็มีมิราน่าสายอาคานิมมา กันพอสมควรเลยนะครับผมใช้กันสนุกสนานเลยทีเนี้ย ใช้กันสนุกสนานแล้วเนี่ยทีเนี้ย มิราน่าอาคานิมนะครับผม เปิด Star Storm กันมันเลยทีนี้ โอเค ต่อไปเราไปดูของลิกกิดีกว่า ลิกิมารุเอ่ย ต่อไปเป็นของลิกิเหมือนเดิมนะ ก็คือเป็นผ้าคลุมข้างหลังนะครับ เป็นผ้าคลุมข้างหลังเหมือนเดิมนะครับผม แต่เป็นสีทองนะ ต่างจากเดิมอย่างเดียวเลย คือเป็นสีทองนะครับผม แล้วก็เอฟเฟกต์ ข่วนอะไรก็เหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ผมว่ามันปกตินะขวัญไอ้ skill นี้ก็ปกติเนี่ยครับมีแค่ skill โดด skill โดดที่ blink ไปนี่ก็แค่เปลี่ยนเป็นสีทองนะ
Cuts both ways.
โอ้ยคือมันก็สวยนะแต่ที่อย่างที่ผมบอกแหละคือลิกิถ้าสมมุติเราอ่า blink เนี่ยเราใช้ทั้ง blink จังหวะเข้าใช่ไหมแล้วก็ใช้ทั้ง blink หลบหนีคือมันเด่นไงครับ skill มันเด่นที่ผมบอกคือลิกิมันเป็นพวกอ่าสาย stealth ลอบฆ่าหรือเราเอาไปเล่นเป็น support เงี้ยคือเราไม่อยากทำตัวเด่นอยู่แล้วป่ะใช่ไหมแล้วมาเจอ item อย่างนี้คือแบบว่าประมาณว่าเท่อะทำไมอะไรประมาณนี้มั่นใจมากแบบเท่นะเราก็ต้องแลกกับความเท่นะผม ถ้าอยากจะใส่เจ้าของ Immortal ของลิกินี่ก็ต้องแลกมากับความเท่นะแล้วก็ความโดดเด่นสะดุดตาชาวบ้านเขานะ อาจจะทำให้เรียกตีนหาเราก็เป็นได้นะครับผมเขาจะเห็นเฮ้ยลิกิตรงนั้นไงแล้วก็วิ่งไปรุมกระทืบมันตุบตับตุบตับตายต่อไปเป็นของ Invoker นะผมเอาไม่น่ารีบเข้ามาเลยเนี่ย Invoker นะผมเป็นทั้งเซตเลยนะสวยมากนะผมบอกเลยนะครับชุดนี้เปลี่ยนไอคอน skill ด้วยมีสองสไตล์นะผมสไตล์แรกเป็นแบบนี้สไตล์สองเป็นเหมือน Immortal อ่ะเป็นเหมือน Immortal ของชิ้นก่อนหน้านี้นะของ Invoker
Ah, they'll rue the day they crossed me.
แต่ผมชอบร่างปกติมากกว่าโอเครู้สึกว่าเปลี่ยนสไตล์ก็
Bearing proficiency.
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไอ้นั่นนะไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์ skill อะไรก็ยังเอฟเฟกต์เหมือนเดิม
I am a beacon of knowledge blazing out across a black sea of ignorance.
ดูครับดูที่ลูก ดูที่ลูกนี่ครับ ลูกธาตุของ Invoke มันเปลี่ยนไปนะมันสวยขึ้นมันเป็นกลมๆมันเป็นแบบมันขลังอะดูดิ
Away hence!
เนี่ยนะครับส่วน skill ที่เปลี่ยนก็มีเอ่อ skill Deafening Blast นะใช่ไหมโอเค Deafening Blast นะครับผมเนี่ย
I am stupefact intrigue.
เป็นสีม่วงนะแล้วก็มีอักขระตามพื้น
Sensorial incapacitator.
ดูรุนแรงอ่ะดูแบบ ดูไม่แบบเป็นคลื่นงองแงงนะดูแบบรุนแรงมากนะผม
But black enlightenment stands ready.
แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือ skill อ่าทอร์นาโดนะเป็นเปลี่ยนเป็นสีม่วง
Walls of Tornarus.
เป็นรูปผมรู้สึกว่ามันลูกเล็กลงป่ะทอร์นาโดอ่ะ
Wex Quaswex.
นะผมรู้สึกว่ามันลูกเล็กลงนะแต่ก็จะมีอักขระตามพื้นเหมือนเดิมครับ
Avowedly.
แล้วก็เป็นสีม่วงดูรุนแรงขึ้นนะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนแค่สอง skill นี่แหละ ครับ
The nurse sphericals exhort
Strike ก็ยังเป็นเหมือนเดิม
by my witness
อะไรประมาณนี้
from the great
ทุก skill เหมือนเดิมนะนี่ทุก skill เหมือนเดิมนะครับมีเปลี่ยนแค่ Deafening Blast
A rich Extrionis.
Ice Fog ก็เหมือนเดิม Ice Fog นี่ก็เป็น
I hero die.
เป็นตาม เจ้า Ice Fog ที่เราใส่ไว้ในหน้านั้นเหมือนเดิม
'Twas scarcely worth up.
Ghost Walk ก็เหมือน
I sleep from
เดิม Cold Snap
dance
อ้าว Cold Snap
and in
Cold Snap ก็เหมือนเดิมนะครับ
Doris.
เหมือนเดิมทุกอย่างนะ มีสอง skill ที่เปลี่ยนก็คือ นี่ทอร์นาโดกับ Ice Blast นะครับผม เอ้ย ทอร์นาโดกับ Deafening Blast เออ ชอบสับสนกับ Ice Blast
An honor to fight
แล้วก็มีความเท่ของเซตที่เข้ามาอย่างมากมายคือเท่มากอะ่ะ เห็นแล้วคิดถึงตอนอยู่ในพวกเจ้าทำไมต้องมาตีเราจังหวะนี้ทำไมมาตีเราล่ะนาย อยากตายนักเหรอ คือแบบเห็นเราคิดถึงแบบนะ ตอนอยู่ใน Warcraft นะครับผม ตอนอยู่ใน Dota หนึ่งนะ สวยมาก เห็นแล้วคิดถึงเลยนะ เดินมาตรงนี้มาฉายเดียวหน่อย สวยมากนะครับผม เป็นแบบพ่อพ่อมดจอมเวทมืดจากโลกมืดอะไรประมาณนี้ ดูแบบดูเท่นะครับผม ผมว่าเซตนี้ต้องราคาแพง แพงแบบแพงบรรลัยแน่ๆเลยนะครับผม เพราะอยู่ในเข้าขั้นหายากด้วย โอเค น่าจะหมดทุกเซตแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูดูอีกเซตนึง อีกสไตล์นึงไม่อีกเซตนึง โอเค ก็เป็นอย่างนี้นะ เหมือน Immortal ปกติ skill อะไรก็เปลี่ยนเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะ เนี่ยเหมือนเดิมนะครับผม Ghost Walk เหมือนเดิม เหมือนเดิม
The great Oriel incapacitated witness sun's enlightenment stand Lex Magnalectro.
โอเค น่าจะหมดกันแล้วนะ โอเคสำหรับการรีวิวกล่อง Immortal สอง ของปีนี้ก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้แหละนะครับผม สำหรับเจ้าทุกเซตพวกนี้ โอเค เดี๋ยวออกจากนี่ก่อน น่าจะครบ ครบถ้วนกระบวนความนะครับผม อ่าสำหรับคนที่อยากได้แต่ไม่ได้ซื้อแบตอ่าสมุด สมุดของปีนี้ก็เดี๋ยวรอ รอกิจรอมันเปิดขายหลังเลตหลังเลหลังลงตลาดก็ได้ครับแล้วค่อยไปซื้อ แต่ส่วนคนที่ได้มาก่อนเนี่ยก็คือได้ใช้ก่อนเท่ก่อนแค่นั้นเองครับผมเดี๋ยวมันก็ลงตลาดทุกชิ้นอยู่ดีนะ คนที่ไม่รีบก็รอสอยกันได้เลยนะครับผมราคาในผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อาจจะถูกจะแพงตามชิ้นไป ตามความเท่และความฮิตของฮีโร่เป็นต้นนะครับ โอเค ยังไงก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ละกัน ผมมีอยู่กล่องนึงเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันนะ โอเค ขอมิลลันได้ไหม หรืออินวอเกอร์ คือผมไม่หวังพวกอของ rare พวกนี้นะ เพราะผมไม่ค่อยมีดวงกันเปิดกล่องไอ้นี่นะไม่ค่อยได้นะ ขอธรรมดาก็ขอเป็นวินวินรันแล้วกันนะ วินรัน มอร์ฟิงอันไดอะไรอย่างงี้นะ โอเค เออเชคก็ได้ลิกิไม่ต้องเอามาหรอก ไม่ค่อยได้เล่นนะ แต่ถ้าได้อินโวกจะเป็นพระคุณมากนะ โอเค ไปกันเลยครับ หมวบหมวบโอ้โห บินลานไปก่อนเลย อย่างนี้มันน่าช้ำใจยิ่งนะ อินโวก็ไป มิลาน่าอยู่หน่อย ไม่อยู่อีก ได้มอร์ฟิงมา ช้ำใจยิ่งนัก อินโวกนายไปแล้ว เอ้ย โอเค ได้มอร์ฟิงมา ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไร ไปใส่เลยแล้วกัน ไหนจะเป็นส่วนหัวนะ ส่วนหัวนะของเจ้ามอร์ฟิง เนี่ยครับ ใส่คู่กับ Immortal ของผมนะ ถ้าใส่ชิ้นเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะ พี่ลึกนะ พี่ลึกนะ <laughs> พอใส่ชิ้นเดียวแบบดูโล่งๆ โอเค ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวกล่อง Immortal สอง ประจำปีนี้นะครับผม ไม่เชิงมาเปิดพาเจ๊งหรอกครับ เพราะผมก็มีแค่กล่องเดียวนะ <laughs> เวลสมุดน้อยนะผม ถ้าอยากดูคลิปที่เปิดเน้นๆก็หาดูของเจ้าอื่นแล้วกันเนาะ เพราะผมคง <laughs> เจ๊งไม่ไหวนะครับ แพงมากนะครับ ยี่สิบสี่เวลก็ปาไปเอ่อสองสามร้อยนะ ยี่สิบเวลสามร้อย สามร้อย สามร้อยกว่าก็ไม่ไหวนะ แค่สมุดเลเวลห้าสิบนี่ก็ปาไปเก้าร้อยพันกว่านะครับผม <laughs> โอเคครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม มีคำถามอะไรก็โพสต์ถามได้ในคอมเมนต์ YouTube หรือกดไลค์แฟนเพจ แล้วใครที่กดไลค์แฟนเพจก็ไปถามได้ในข้อความตรงนั้นเนาะ โอเค ไปแล้ว เจอกันคลิปต่อไปครับ บาย เฮ้ย ปวดใจจริงกับการเปิดกล่อง